สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนบุกจับกลางห้างดังใบเฟิร์นเน็ตไอดอลสาวหลอกลงทุนร้านทำเล็บเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผบชนและชุดสืบสวนสภ.สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นำกำลังเข้าจับกุมนางสาวมนทิราหรือใบเฟิร์นอายุ สามสิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับสองหมายจับคือหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ลงวันที่ ห้า ตุลาคมข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ลงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนสืบเนื่องจากตำรวจชุด พี ซี ที ห้า และชุดสืบนครบาลติดตามไล่ล่าเน็ตไอดอลดังอักษรย่อบอใบไม้หลังตระเวนก่อเหตุหลอกลวงให้ลงทุนร้านตัดผมและร้านทำเล็บโดยมีเหยื่อหลงเชื่อร่วมลงทุนไม่ต่ำกว่า สี่สิบ รายความเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทโดยนางสาวมนทิราเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดีและยังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงออกรายการทีวีต่างๆถ่ายแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์โปรไฟล์ ไอ จี มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนและใน เฟซบุ๊ก ยังมีการโพสต์ภาพคู่กับรถหรูและดาราผู้มีชื่อเสียงอีกหลายๆคนสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้มาสอดส่องโปรไฟล์เป็นอย่างดีกระทั่งช่วงต้นปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมาได้เริ่มโพสต์เชิญชวนให้ร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนการทำร้านตัดผมและทำเล็บโดยเสนอเป็นแพ็กเกจต่างๆยอดปันผลขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ลงทุนและเมื่อถึงกำหนดก็จะได้เงินปันผลซึ่งเมื่อเหยื่อหลงเชื่อและตัดสินใจโอนเงินไปร่วมลงทุนกับนางสาวมนทิราแล้วก็ไม่ค่อยตอบข้อความอ้างว่างานเยอะติดงานต่างๆส่วนสัญญาที่พิมพ์มาให้เซ็นก็ผิดๆถูกๆหลายครั้งและเมื่อถึงกำหนดจ่ายเงินปันผลก็จะบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นางสาวมนทิราอ้างกับเหยื่อว่าบริษัทถูกยักยอกเงินทำให้ไม่มีเงินมาคืนให้กับผู้ร่วมลงทุนและหนีหายเข้ากลีบเมฆไปกระทั่งบรรดาเหยื่อที่ร่วมลงทุนกับนางสาวมนทิราได้ทยอยเข้าแจ้งความจนเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับจำนวนสองหมายจับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ